สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์นะครับ นี่ครับ ได้เห็นการทำงานแล้วนะครับวันนี้ นี่ครับ ขุดไปวันนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับบ่อลูกนี้ ทำไมวิดีโอเลื่อนมันสะดุดจังเลย นี่ครับอยู่กับ ไอ้หนุ่มมักกัน นะครับ CAT 32 เอ้ย 323 GC New Logo นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ย สุดยอดนะเด่นในเรื่องของการเจาะแข็งนะครับ ตัวนี้นี่ตามหามานานมากเลยนะครับนี่ โอ้เร็วเร็วครับเร็วเร็วมาก คันนี้อายุน่าจะประมาณ ปีกว่าๆแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ออกมานาน ตัวนี้ก็น่าจะบุเบิกมาเยอะแล้วนะ โอ้โคตรไวเลยอะ มุงกีอยู่ที่ 1.2 คิวนะครับ เครื่องยนต์ 6 สูบนะครับผม 6 สูบอะไรเทอร์โบเขามาเร็วป่ะ มีกรองดักน้ำนะครับ แต่ไม่มีตัวดูดน้ำมันนะ roller 8 ตัว carrier 2 ตัวนะครับ นี่ครับ ทรงใหญ่ดี โคตรสวยเลยอะ นี่ครับดูการใช้งานรถอายุปีกว่านะครับผม เจาะแข็งครับ นี่ครับเด่นไม่เด่นดูเรื่องการเจาะแข็งของเขานี่ครับนี่ น้ำออกเลย น้ำฝนนะครับ <laughs> นี่ครับปั้นท้ายของเขา เริ่มเลย ตัวนี้นะครับตามหามานานมาก โอ้ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วดินไหล มันเป็นน้ำอยู่ช่วงบนนะครับ โอ้เร็วดีมากเลยกาดกันแท็กไอ้ กันโซ่ตกนะครับ2 ตัว กันแท็กกันเลย ผมยังไม่เข้าใจพวกสเปคของเขานะ ต้องไปศึกษาก่อน โอ้โหหมุนนี่ว้าวว้าวเลย ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้นี่สุดจัดประหลัดบอก ไฟส่องสว่างมี4หรือ 4-5 ตัวนี่นะครับ เขาน่าจะติดเพิ่มเองอีก1ตัวนะ New Logo นี่สัญลักษณ์ของเขานะครับ โดดเด่น เป็น ขีดแดงๆนะครับ เป็นรูปรังผึ้ง สวยมากครับ โอ้นี่งัดครับงัด เรื่องการเจาะแข็งเขาก็เด่นแล้ว งานแบบไหนเขาก็เด่นนะครับ โอ้โหหอนครับหอน แต่งขอบสระอยู่นะครับตอนนี้ โอ้โห ดูหมุนนี่ครับ ฟูฟูฟูเลย ดีกว่าขันก่อนไหมครับ ขันก่อนมาเป็น Cat 320D นะครับ ตัวนั้นเป็นตัวเก่า ที่ถ่ายไปเขาที่แล้วนะครับ อาจจะ วิดีโออาจสั่นเลยนะครับนี่ New Logo Next Gen บูมานนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใหญ่พอสมควร แต่รุ่นเก่า อย่างแคสซีนะครับ อาร์มเขาจะใหญ่กว่า มันก็จะ งัด ได้ดีเลยนะครับ งัดได้ดี ทำงานขุดสระครับ นับสระไม่ได้เลย มีกี่ลูกแล้วเนี่ย ฝนตกครับที่นี่ ทางขาดเลย รถมาไม่ได้ ต้องเดินข้ามมานะครับ น้ำกำลังไหลเลย นี่นะตัวนี้ตามหามานานมากอยากโอ้โหอยากเจออยากถ่ายซะเหลือเกินนะครับในที่สุดก็ได้เจอได้เห็น โอ้ ไวทุกระบบไวทุกระบบเลยนะครับนี่ ไวมาก ดูกี่เขาครับเบลเลอร์เลย เมื่อกี้เขาจะลึกๆนะครับ ไม่เหมือนรุ่นอื่น มุงกีแคท ของเขาจะตรงนะ เขา ตรงฟันนี่เขาจะ ตรงเสมอขอบเขาจะไม่บานเหมือนรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็ลึก เดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆครับ นะครับ มา ดูมุมนี้กันบ้าง ถ่ายใกล้ๆไปเลยนะครับ หมามาจากไหนเนี่ย โอ้นี่ครับตัวใหญ่มาก ช่วงล่าง LC เลยนะครับนี่ นี่ครับดูการทำงานมุมยาว ของรถนะครับ <laughs> ขวางการทำงาน โมฟันไม่ได้เปลี่ยนอะไรลูกพี่เนี่ยทู่หมดแล้ว โอ้โหอยากลองขับมากตัวเนี้ย เห็นเขาว่า control มันนิ่มซะเหลือเกินเป็น control ไฟฟ้าด้วย เคยจับแต่ control น้ำมันล้วนๆเลยนะครับ รถอาจารย์นี่มีแต่ control น้ำมันนะ โอ้ฟันมันกุดหมดแล้วนะลูกพี่ ของแคทนี่อะไหล่ทนทุกอย่างนะครับ แพงทุกอย่างด้วย ปีกข้าง ที่ติดกับบุ้งกีนะครับ ปีกข้างของเขาฝั่งละ 20,000 กว่า โอ้โห ซื้อมอไซค์ได้คันหนึ่งเลยอ่ะ อันนี้ฟังได้ยินมาจาก ช่องของพี่บอยนะครับ รอจันทบุรี โอ้โหหมุนโคตรไวเลย ใครก็ว่าแคทช้าดูเอาไว้นะครับ อันนี้เร่งเครื่องเต็มกำลังเลยนะครับนี่แต่ไม่ได้ใช้โหมด อย่างพวกทำงานหนักนะครับใช้โหมดธรรมดา แต่ผมก็ไม่รู้ว่า โหมดอะไร โอ้โห ตัวเดินก็ไว สวิงก็ไว บุ้งกีก็ไว อาร์ม ยกแขนไหวหมดนะครับ ดีใจมากครับที่ได้เห็น ตัวเป็นๆ โอ้แต่หลังบุ้งกีนี่สึกหมดแล้วนะ คันนี้น่าจะทำแต่งานหนักนะครับนี่ อย่างว่าแล้วรถอายุ เป็นปีแล้ว New Logo นี่เขาออกมาเป็นปีแล้วนะ คันนี้น่าก็จะประมาณอายุ ปีกว่าๆนั่นเลยครับ ออกใหม่ๆเขาคันนี้ก็น่าจะออกใหม่ๆเลย โอ้โห ไวจริงๆ โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ ไม่ เห็นมุมหัวเก๋งแล้วนะครับ มุมนี้ คลิปนี้เอาสัก 12 นาทีก็พอนะครับ แล้วก็ไป ชมกันคลิปอื่นๆ เจอของดีต้องเอาเยอะๆนะ วิวบรรยากาศสวยครับนครสวรรค์ โอ้โห เป็นลูกรังหมดเลยอะ แถวนี้ลูกรังดีนะครับ โอ้ ผิดนะครับ ปัดปัดลูบลูบ ให้เท่ากัน โอ้โหโคตรไวเลย ถ้าเป็นแค่ตัวเก่านี่โอ้โหล้ำอยู่นั่นแหละ ล้ำนิดหน่อยนิดหน่อย โอ้ยเมื่อยแขนครับถือโทรศัพท์ เอาครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับ12 นาทีแล้ว ชมกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ